ยินดีด้วยค่ะ เงินเข้าแล้วค่ะคุณผู้ชมติดตามการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และยังคงได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยวงเงินรวมสูงสุด 400 ถึง 500 บาท ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ
บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปเปิดไทม์ไลน์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าเช็คสิทธิ์รับเงิน3เดือนนะคะวงเงิน 400 ถึง 500 บาทค่ะยังได้รับสิทธิ์ในบัตรอะไรบ้างโดยควบคู่กับการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ทุกรายวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะฟังทางนี้รายเก่านะคะอย่าลืมเช็คสิทธิ์นะคะเพราะว่าในส่วนของกรมบัญชีกลางยังคงจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้อย่างต่อเนื่องค่ะยังได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะซึ่งจะทำการควบคู่ไปกับการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ด้วยค่ะเริ่มเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับวันที่1สิงหาคมเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทแล้วก็ค่าเดินทาง 500 บาทค่ะตามมาด้วยวันที่15สิงหาคมเป็นเงินเพิ่มให้กับผู้สูงอายุนะคะผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ50 บาทถึง100 บาท18 สิงหาคมเป็นเงินคืนค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟค่ะ22 สิงหาคมเป็นเงินคืนสำหรับผู้พิการนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรายเก่านะคะยังสามารถใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมจนกว่าจะมีการประกาศจากทางกระทรวงการคลังในบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ในส่วนของการลงทะเบียนก็ควบคู่กับในส่วนของการใช้จ่ายบัตรไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ถือบัตรรายเก่าค่ะอย่าลืมไปลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนเดือนกันยายนนี้ค่ะคุณผู้ชม การรับเงินนะคะในส่วนของวันที่1กันยายนยังคงได้รับสิทธิ์รูดซื้อสินค้าแล้วก็การเดินทางรวมไปถึงเงินเพิ่มให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อ200บาทรวมกันแล้วจะได้รับ400ถึง500บาทค่ะแล้วก็วันที่15นะคะกันยายนก็จะเป็นเงินเพิ่มผู้สูงอายุถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายที่จะได้รับเงินตามที่ครม.อนุมัติแล้วนะคะแล้วก็วันที่18กันยายนก็จะเป็นเงินคืนค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟรวมไปถึง22นะคะกันยายนก็จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200บาทสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้พิการค่ะส่วนเดือนตุลาคมนะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคแล้วก็การเดินทางเนี่ย200ถึง500บาทหรือว่ารูดซื้อสินค้า200ถึง300บาทแล้วก็เงินเพิ่มเดือนสุดท้ายที่ครม.อนุมัติเพิ่มเติมเข้าไปอีก200ซึ่งเดือนตุลาคมคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับ400ถึง500บาทค่ะแล้วก็มาวันที่18นะคะเงินคืนค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟฟ้าค่ะในส่วนของการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ22ตุลาคมก็เป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์นะคะ รายเก่าอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของการลงทะเบียนในครั้งนี้ อย่าลืมไปลงทะเบียนค่ะ แล้วก็รอฟังประกาศในส่วนของกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากทางรัฐบาลค่ะ จะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอน หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดี จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ